ทำล้มไปเนี่ยเขาให้มึงเท่าไหร่ แล้วแต่จะให้นะคะโอ้โหมีการแบบรับมุกนะคะพอถ้ายิงปุ๊บไอ้ไอ้กั๊กล้มตายโอ้โหเชื่อเลยนะคะดังนั้นในทีมเพื่อนเนี่ยเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยนะคะและทีมสุดท้ายนะคะสามสิบเจ็ดพร้อมปฏิบัติค่ะ
ทีมสองสามสิบเจ็ด ทีมสองสามสิบเจ็ด วันทยา ทีมสองสามสิบเจ็ดพร้อม ทีมสองสามสิบเจ็ด
เสียงดังดีจริงๆเลย
หนึ่งสอง กำลังหัน
มันมีผัวเป็นทหารใช่ไหมเนี่ย
โอ้การดาตาหวานทหารเกณฑ์ขอลาจากน้องคำสั่งสังกัดกรมกองลาน้องไปถึงสองปีไปเป็นพลทหารรับใช้ชาติให้สมศักดิ์ศรีดังน้องเจ้าคนดีอยู่ทางนี้คอยพี่มา แม้จะลาไกล ใจหายให้สัญญาแล้วจะมาเยี่ยมเยือนน้องอยู่หลังอย่าแช่เชือนเตือนนี้อย่าทำผิดสัญญายามว่างจดหมายเขียนไปถึงที่เถิดนาทุกเสาร์พี่จะนำกลับมาหาคนดี ห่วงพ่อห่วงแม่ที่แก่เฒ่าท่านคงเหงาคิดถึงพี่ ขาดคนช่วยทำนามองหาใครไม่มีเป็นเพราะหน้าที่ที่จำจากบางอ่อน ลูกผู้ชายไทย ใจหาญข้างควันตาถึงคราผลัดสองทหารเกณฑ์ต้องลาจากน้องจงคอยอย่าใจน้อยเลยงามงอนยามที่ฝึกฝน จะคิดถึงหน้ามนก่อนนอนพรุ่งนี้จะลาจรผูกบังอ่อนประทับรอย ห่วงพ่อห่วงแม่ที่แก่เฒ่าท่านคงเหงาคิดถึงพี่ ขาดคนช่วยทำนามองหาใครไม่มีเป็นเพราะหน้าที่ที่จำจากบางอ่อน ลูกผู้ชายไทย ใจหาญข้างขวัญตาถึงคราผลัดสองทหารเกณฑ์ต้องลาจากน้องจงคอยอย่าใจน้อยเลยงามงอนยามที่ฝึกฝน จะคิดถึงหน้ามนก่อนนอนพรุ่งนี้จะลาจรผูกบังอ่อนประทับ
สรุปคือไม่รู้ว่ามือซ้ายขวาอยู่ไหนจะเพิ่งยังไม่เดินเลยก็จะไปสั่งให้เดินเลย เอาสั่งไหม
หน้าเดิน หน้าเดินเหรอ
เออ
ซ้ายหันก่อนซ้ายหันก่อน
ซ้ายหัน จัดแถว หนึ่งสองขวาหัน
ไป
หน้าเดิน
โอ้ยน่ารักไหมคะทีมนี้ อ่าเดี๋ยวจะถามนักดนตรี